I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่การันตีตัวจริงให้อาร์เซนวิลล่าสวนคว้ากองหน้าตัวสำรองลิเวอร์พูลเสริมแนวรุก สื่อผู้ดีตีข่าวนะครับทีมนี้ตกชั้นในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษชื่นชอบฝีเท้าดิว็อกโอริกี้พร้อมการันตีโอกาสการลงสนามแบบที่ลิเวอร์พูลให้ไม่ได้ สโมสรสิงห์พยองแอสตันวิลล่านะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวดิว็อกโอริกี้กองหน้าทีมชาติเบลเยียมของลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่ร่วมลีกมาสู่ถิ่นวิลล่าพาร์คในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของสื่อในแดนผู้ดีเมื่อวันอาทิตย์ที่สองสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ กองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับได้ลงเล่นไปถึง สี่สิบสอง นัดรวมทุกรายการให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาซัดไปทั้งสิ้น หก ประตูกับ สี่ แอสซิสต์อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็จะได้ลงสนามลงมาเป็นตัวสำรองเนื่องจากตัวเลือกรองจากซาดิโอ มาเน่ โมฮาเหม็ด ซาลาห์และโรเบโต เฟอร์มิโนถึงแม้เจ้าตัวจะเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีก สี่ ปีแต่ก็อาจพิจารณาการย้ายทีมเพื่อโอกาสการลงสนามมากขึ้นนะครับ ล่าสุดมีรายงานมาว่าดีนสมิธกุนซืออาร์เซนวิลล่าต้องการปรับปรุงแนวรุกของทีมเพื่อเตรียมสู้ศึกในฤดูกาลหน้าหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาต้องลุ้นในการตกชั้นจนถึงวันสุดท้ายของฤดูกาลและพร้อมที่จะเสนอโอกาสเป็นตัวจริงให้กับเทพดิว็อกโอริกี้ของพวกเรานะครับเพื่อโน้มน้าวใจให้ย้ายมาร่วมงานกันในรังสิงห์พยองอาร์เซนวิลล่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ โดยสื่อนะฮะก็คือเบอร์มิงแฮมเมลสื่อในอังกฤษชี้ว่าโอริกี้ยังมีหวังติดทีมชาติเบลเยียมเป็นหนึ่งในขุนพลทัพปีศาจแดงแห่งยุโรปไปลุยสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่เลื่อนฟาดแข้งไปเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยจะต้องลงสนามอย่างต่อเนื่องในระดับสโมสรจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โรเบโต มาร์ติเนสกุนซือเรดเดวิลของยุโรปพิจารณาเลือกเขาไปเป็นส่วนหนึ่งของทีม ตอนนี้อาร์เซนวิลล่าก็มีตัวเลือกที่จำกัดในด้านหน้านะครับและผู้เล่นในทีมชุดปัจจุบันของพวกเขามีปัญหาในการจบสกอร์เมื่อแจ็ค กรีลิชและเรเชเก้ในบทบาทตัวรุกริมเส้นกลายเป็นแข้งที่ทำประตูได้มากที่สุดของอาร์เซนวิลล่าโดยสำหรับฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ทำไป สิบ ประตูกับ เจ็ด ประตูตามลำดับขณะที่เวสลีย์กองหน้าตัวเป้าธรรมชาติของพวกเขายิงได้เพียงแค่ หก ประตูเท่านั้นนะฮะโอ้โห อันนี้ก็ต้องดูการตัดสินใจของดิว็อกโอริกี้แล้วล่ะครับ ส่วนสโมสรที่ยื่นเข้ามาก็มีเพียงแค่อาร์เซนวิลล่านะครับที่สนใจ หงส์แดงเลิกหวังในตัวคาลิดู คูลิบาลีหลังจากบอลเปิดราคาทีมใหม่หลังเตรียมอำลานาโปลีแฟนๆก็ได้ติดตามชมข่าวของคาลิดู คูลิบาลีมานานนะครับโดยมีค่าตัวแสนแพงเลยนะฮะที่ประธานสโมสรของนาโปลีตั้งเอาไว้โดยก็มีข่าวกับหงส์แดงลิเวอร์พูลครับซึ่งล่าสุดนะฮะร้านภูเมืองผู้ดีเปิดราคาต้นสังกัดใหม่ของคาลิดู คูลิบาลีแล้วมีโอกาสชิงหนีนาโปลีนะฮะยกทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวมาเสริมแนวรับส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็ไม่ใช่ตัวเต็งอีกต่อไปแล้วนะครับเนื่องจากค่าตัวแสนแพงนั่นเอง คาลิดู คูลิบาลีนะครับปะกำลังทีมชาติเซเนกัลซอแวร์อำลานาโปลีสโมสรชั้นนำศึกกัลโชเซเรียอิตาลีหลังออริเลโอ เดลาเรนติสนะครับซึ่งเป็นประธานสโมสรแห่งถิ่นซานเปาโลย้ำเป็นในๆว่าเตรียมที่จะตัดสินใจขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เดลาเรนติสนะครับเปิดเผยผ่านสกายสปอร์ตอิตาเลียนว่าคูลิบาลีเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆคนหนึ่งแน่นอนว่ามันคงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่พวกเราจะเสียเข้าไปทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเวลาซึ่งมันก็จะต้องถึงวันที่เราต้องแยกจากกันแต่ที่พูดไปนั้นตอนนี้เรายังไม่มีข้อเสนอระดับ เก้าสิบ ล้านยูโรวางบนโต๊ะของพวกเราเลย สื่อหมายถึงนะฮะค่าตัวก็คือตั้งเอาไว้ที่ เก้าสิบ ล้านยูโรนะฮะ โดยคูลิบาลีในวัย ยี่สิบเก้า ปีก็มีข่าวกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อยากได้กองหลังคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ลังเลงอยู่เหมือนกัน ขณะที่เบทแฟร์นะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษยกให้เรือใบสีฟ้าขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ลายเซ็นคูลิบาลีไปครอบครองโดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ ห้าต่อสอง นะครับแทงสองจ่ายห้าไม่รวมทุนตามมาด้วยปีศาจแดงราคาที่ หกต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายหกไม่รวมทุนนะครับ เราไปดูอัตราต่อรองต้นสังกัดใหม่ของคาลิดูคูลิบาลีกันหน่อยนะครับ เต็งหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ห้าต่อสองแทงสองจ่ายห้าไม่รวมทุนเต็งสองปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหกต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายหกไม่รวมทุนเต็งสามลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับสิบต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสิบไม่รวมทุนเต็งสี่เปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงสิบเอ็ดต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุนเต็งห้าบาร์เซโลนาสิบเจ็ดต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุนเต็งห้าร่วมนะครับเรอัลมาดริดสิบเจ็ดต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสิบเจ็ดไม่รวมทุนนะครับ ส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับบอส เจ เค ก็ออกมาเปรยๆแล้วนะครับว่าจะไม่ใช้เงินในการทุ่มซื้อนักเตะนะครับฉะนั้นแฟนๆก็คงต้องทำใจนะฮะเนื่องจากในดีลของคูลิบาลีมีค่าตัวที่แสนแพงจริงๆนะครับเก้าสิบล้านยูโรเลยนะฮะถ้า เงินจำนวนนี้ไม่ถึงนาโปลีก็คงจะไม่ได้ตัวคูลิบาลีมาฉะนั้นแล้วลิเวอร์พูลของพวกเราก็เลยหล่นไปเป็นเต็งสามนะฮะอัตราต่อรองก็คือ แทงหนึ่งจ่ายสิบไม่รวมทุนนั่นเองนะครับและบอสก็ออกมาบอกแล้วด้วยนะครับว่าอาจจะไม่มีการเสริมทัพที่บ้าคลั่งในตลาดครั้งนี้ของพวกเราลิเวอร์พูลนะครับส่วนตัวแอดมินนะฮะคูลิบารีก็แพงมากเหลือเกินนะฮะเก้าสิบล้านยูโรส่วนอายุก็เยอะแล้วนะครับยี่สิบเก้าปีแอดมินก็ตามใจบอสและเชื่อใจบอสนะครับคิดว่าน่าจะปั้นเด็กหรือว่าซื้อนักเตะเอามาปั้นต่อก็เหมือนในกรณีที่เป็นผ่านมาที่เราเคยทำได้นะครับส่วนในรายคูลิบารีแอดมินก็เลิกหวังแล้วนะครับค่าตัวแพงเหลือเกิน ซูฮก ลิโอเฟอร์ดินานด์รับเวอร์จิล ฟานไดค์คือกองหลังที่เก่งที่สุดในยุคนี้ เจ๋งสุด ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตกองหลังปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสู่ฮกความเก่งกาจของเวอร์จิล ฟานไดค์โดยยกย่องว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดในโลกณปัจจุบันแต่นั่นเป็นเพราะทุกวันนี้ไม่มีกองหลังที่แข็งแกร่งเหมือนกับในยุคของตนที่ยังค้าแข้งอยู่ ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับตำนานปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกย่องเวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังของหงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลปัจจุบันว่าเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในเวลานี้แต่ยังเปรียบเทียบชั้นกองหลังในยุคที่ตนยังโลดแล่นบนสังเวียนยากไม่ได้ ปราการหลังชาวดัตช์นะครับทำผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับยอดทีมทีมแอนฟิลด์โดยเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่สุดภายในทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปซึ่งประงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีสมัยแรกในรอบสามสิบปีพร้อมทำสถิติช่วยทีมไม่เสียประตูสิบห้าแมตช์ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ผลงานของฟันไดส์ทำให้เฟอร์ดินานด์เชื่อว่าณตอนนี้ไม่มีใครที่จะเก่งกว่าอดีตกองหลังนักบุญสาวเต็มตันอีกแล้วผมชื่นชอบเขาผมคิดว่าณตอนนี้เขาเก่งที่สุดในโลกแล้วไม่มีอะไรต้องสงสัยเขาเป็นนักเตะชั้นยอดผมคิดว่าเขาไม่สามารถสู้กับกองหลังตัวกลางในยุคของผมได้ ถ้าเราพูดถึงเกี่ยวกับเซนเตอร์ฮาล์ฟชั้นยอดผมสามารถเอ่ยชื่อพวกเขาได้ถึง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รายในยุคของผมในขณะเดียวกันผมก็แทบนึกชื่อไม่ออกเกี่ยวกับกองหลังเก่งๆในยุคนี้ที่พูดแบบนั้นไม่ใช่เป็นการขาดความเคารพกองหลังในยุคปัจจุบันนะฮะแต่เราพูดเกี่ยวกับนักเตะชั้นยอดในตำแหน่งนี้แต่กระนั้นผมก็คิดว่าในทุกๆยุคนะครับเขาก็ยังคงเป็นผู้เล่นชั้นยอดเหมือนเดิมอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษกล่าวทิ้งท้าย ย้ายที่แจ้งเกิดไหมหงให้ความสนใจหัวหอกดาวรุ่งปืนใหญ่อาร์เซนอล หงแดงลิเวอร์พูลกับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดให้ความสนใจฟาลาลินบาโรกันซึ่งเป็นกองหน้าดาวรุ่งของอาร์เซนอลทีมร่วมลีกอยู่นะครับ รายงานนี้จาก Daily Express รายงานมาว่าทีมแมวมองของลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูสถานการณ์ของบาโบกันนะครับซึ่งเป็นหัวหอกดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของอาร์เซนอลโดยคาดการณ์กันว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ราวๆ แปด ล้านปอนด์ด้วยกัน ทีนี้บาโบกันนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างเข้าตามในหลายทีมเลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นการลงเล่นในลีกสำรองก็ตามโดยรายงานบอกว่าเจ้าตัวพร้อมที่จะอำลาถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะหมดสัญญา หลังไม่ได้โอกาสแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่อย่างจริงจังเสียทีนะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สาม สิงหาคมนะครับขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลไปพร้อมกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้กำลังปรับเปลี่ยนรูปแบบในการนำเสนอใหม่นะครับเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดทุกวันพุธ วันศุกร์นะฮะเดี๋ยวเรามาพบกันซึ่งอยากพบปะกับแฟนอยากเห็นหน้ากันนะครับแล้วก็คิดถึงคิดถึงด้วยนะครับช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กลับสวัสดีเด็กหงส์ทุกท่านสวัสดีครับ
To run on into and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories.